สวัสดีครับผมนาย Nattawut kongtong นะครับผม วันนี้ผมจะมา สอนการใช้งานเซนเซอร์ Ultrasonic Module นะครับผม
นี่เรา
อันแรกเราต้องนำโค้ดนี่ครับผม มาใส่ที่
โอ้ยเชี่ย
โปรแกรม Arduino ครับผม
เข้าอ่ะ
นี่คือวงจรนะครับผม เมื่อเราต่อวงจรเสร็จหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม จากนั้นเรา มา เช็คนะครับผมว่า โค้ดของเราถูกหรือไม่ นี่ครับผม ถ้าถูกจะออกมาแบบนี้ครับผม จากนั้น เรามากดที่ทูบนะครับผม แล้วลากลงมาที่ Serial Monitor ครับผม ผ่านสักพักมันจะออกมาแบบนี้ครับผม หลักการทำงาน นะครับผม เมื่อมีวัตถุ มาปิด เซนเซอร์ครับผม ค่ามันจะออกมาเป็นศูนย์ครับผม แล้วเมื่อเอาวัตถุออก ค่าจะออกมาเลยครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ